สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับข้อยมิสเตอร์เอกคนที่แต่ก่อนหน้าตาปานเอกพลแต่มาตอนนี้หน้าตาคือคนก็ดีแล้ว บักปรอบว่าแต่เอกพลแม่นพาย บักปรอบ มี เอฟ ซี จำพวกหนึ่งมาบอกให้คอยทำอาหารบ่มีไผในโลกสามารถเฮ็ดได้ แต่เฉพาะคอย เฮ็ดบ่ได้คือกันบักปรอบคือพวกเขาบอกให้คอยเฮ็ดไข่อบทรงเครื่องซักผ้ามาซีแม่มันนี่บัก มึงคิดว่าตู้ซักผ้าบ่มีเจ้าที่เฝ้าอยู่นั่นติบักปรอบ ตู้ซักผ้าเฮือนกูเจ้าที่โคตรแรงแม่กูนั่นเองทำพังนิดเดียวสากกระเบือเข้าหัวแน่นอนบัก และกูก็สิบ่เฮ็ดตามมึงอีก ขั้นตอนแรกไปลักไข่ก่อน
No, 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 no.
แม่บ่อยู่ ตอนนี้ทางสะดวกสบายของเราบักปรอบ โอเค เรามาทำไข่อบทรงเครื่องซักผ้ากันตอนแรกต้องใส่ไข่ลงไป เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปใส่รองเท้าลงไปบักปรอบ ขั้นตอนต่อไปใส่จกลงไป ขั้นตอนต่อไปใส่ประแจลงไป
No, no, no.
เปิดเครื่องเลย
คิ้วโค้งหน้ากลมผมยาวต้องตาโอ้สาวบางโพนั้นก็จริงๆ